แกงปลาย่างใส่ผักหวานครับ เมนูนี้แซ่บคือกัน เฮ็ดให้มันหอม ก่อนอื่นมาเฮ็ดให้ปลาย่างมันหอมก่อนครับ กระทะค้างไฟ กระเทียม ตะไคร้ พริกแห้ง หัวหอมแดง หัวหอมแดงนี่โขลกแบบหยาบๆ ครับ แต่ว่ากระเทียม ตะไคร้ บักพริกตำแบบละเอียดเลย นี่ ค้างกระทะแล้วลงไป เดี๋ยวคั่วให้กลิ่นเครื่องแกงพวกนี้มันหอม เบิ่งผักหวานป่าไปเก็บมาครับ ตามคลิปก่อนๆ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นนั่นแหละ ซึ่งผมไปเก็บอยู่ภูมา อยู่ตีนภู ผักหวานโคก ผักหวานป่าแหละครับ ฝนเริ่มมา ผักหวานมันก็เริ่มป่งเนาะ ผักหวานดอกกระเจียวก็ได้ นี่เป็นอีกเมนูหนึ่งอาหารอีสานบ้านเฮาครับ บางคนอาจสิเคยกิน หรือว่าบางคนอาจสิบ่เคยกินก็มีกัน นี่ครับ อนุรักษ์เมนูอีสานเก่าๆ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดมาแหละครับ เฮามาเสริมเติมแต่งความหอมนี่ ปลาย่างที่ผมแยกเอาก้างมันออกแล้ว มีแต่เนื้อมัน ผมสิแบบนี้เฮ็ดให้น้ำแกงมันเข้มข้นพร้อม ผมสิตำละเอียดผสมน้ำแกงนำจักหน่อยเด้ กลิ่นหอมขึ้นแล้ว ปลาย่างลงไปเลยครับ เฮ็ดให้กลิ่นหอมมันซึมเข้าเนื้อปลาก่อน สูตรนี้อร่อยครับ แซ่บ นี่เทิงเนื้อปลาขาว เนื้อปลาข่อ เนื้อปลาดุกครับ ย่าง ซึ่งผมได้ฉีกเอาแต่เนื้อมัน เอาหนังมันออก โอ้ หอมครับ กลิ่นหอมขึ้นแล้ว เติมน้ำ เดี๋ยวมันสิไหม้ก่อน น้ำลงไป โอ้ เมนูนี้แซ่บคือกันครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับท่านผู้ชม บ่ว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง ผู้อยู่นำผมนี่แซ่บหมดครับ นี่มันย่องใส่เป็นเป็นไหมครับ นี่ ผงปรุงรส ผู้เฮ็ดก็บ่มักย่องปานใดเด้ แต่คันย่องแฮ่งมันเฮ็ดคือหยังนี่ <laughs> นี่ ผงปรุงรสลงไป มันจะได้นัวๆ น้ำปลาครับ น้ำปลานิดหน่อย ผงแซ่บผงนัว ปลาร้าลงไป นี่ จักหน่อย นี่ ปลาย่างที่ตำละเอียดครับ ว่ามันสิเฮ็ดให้น้ำซุปเฮามันเข้มข้น เวลาเฮาซดลงไป เนื้อที่ละเอียดมันก็สิเข้าไปนำ นี่ มีเทิงแบบเป็นชิ้น เทิงแบบละเอียดครับ มักแบบใดจัดให้ได้ครับ น้ำก็ร้อนก็เดือดแล้ว ปลามันก็ย่างสุกอยู่แล้วครับ ผมจะใส่ ลืมไปว่าผมจะใส่ข้าวคั่วนำจักหน่อย น้ำมันอุจุ นี่หอมๆ ข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ แซ่บคือกันเด้อครับ เมนูนี้เด้อ แกงปลาย่างใส่ผักหวาน ไปลองเฮ็ดสูตรผมนี่แหละครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่ง น้ำแกงผักหวานเฮามันมีความหอมคือหยังนี่ เฮ็ดสูตรผมนี่ นี่ผักหวานงามๆ ซึ่งผมก็ได้ลิเอาแต่ยอดอ่อนๆ แหละครับ กับใบมัน ก้างแข็งๆ ผมเอาออก โอ้ กลิ่นหอมโชย ซดน้ำเนาะ ผู้ใดมักผักหวานนี่ เมนูนี้ เมนูผักหวาน แซ่บคือกันครับ เฮ็ดได้หลากหลายแหละครับ อาหารอีสานบ้านเฮาน่ะ หลายเมนูอีหลีครับ มีแต่เมนูแซ่บๆ นั่นแหละ น้ำแกงเข้มข้นขนาด นี่ ผักหวานแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วครับ ตบท้ายด้วยแมงลักหรือว่าผักอีตู่ มันจะขาดผักอีตู่ไปบ่ได้ดอกครับ แกง ทีนี้ก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วครับ ได้มาชิมเบิ่ง โอ้ หอมเด้อครับ หอมเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บขนาดเลย เป็นอีกเมนูครับ อีกรสชาติหนึ่งที่ต้องลอง ต้องเฮ็ดลองเบิ่ง มีความหอมของน้ำแกง หอมกลิ่นตะไคร้ กระเทียม มีความหวานของผักหวานนิดๆ แต่ว่าความนัวของปลาย่างก็มีคือกันครับ โดยรวมแล้วแซ่บครับ นี่แหละเสน่ห์ของอาหารอีสานบ้านเฮามันแบบนี้แหละครับ ข้าวเหนียว มา มา มาครับ บัดนี้ข้าวเหนียวพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ บัดนี้ แซ่บๆ คือเก่าแหละครับ